เพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Lego Star Wars แบบสุดยิ่งใหญ่อลังการนะคะ และเพื่อให้บรรยากาศของงานเฉลิมฉลอง ยี่สิบห้า ปีของ Lego Star Wars ในครั้งนี้ยิ่งใหญ่ค่ะ ต่อจากนี้เราจะได้มีโอกาสเรียนเชิญกลุ่มบุคคลสำคัญที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็ช่วยกันเนรมิตจักรวาลแห่ง Lego Star Wars ให้เป็นจริงค่ะ ได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับแขกรับเชิญนะคะ รวมถึงทำคนสำคัญนะคะได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าด้านบนของเราค่ะ จะมีเค้กสุด Exclusive พิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเห็นแล้วไม่กล้าทานเลยค่ะ เค้กก้อนนี้น่ารักมากๆนะคะ ประกรณ์ค่ะ Let me invite on the stage คุณ Melanie Lee, Brand Manager of the Lego Group และขอเรียนเชิญค่ะ คุณปรีชาอาชามงคล Director Third Party Commercialization Thailand and Vietnam Consumer Product Commercialization บริษัท The Wall. I'd like to invite all of you and join me with the countdown. เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรามานับถอยหลังเป็นภาษาอังกฤษพร้อมๆกันนะคะเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Lego Star three two one ขอเสียงปรบมือค่ะ นี่คือการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ให้กับ ยี่สิบห้า ปี Galaxy แห่งจินตนาการจาก Lego Star Wars จักรวาลที่พร้อมมอบความสุขนะคะ แต่ขอเรียนเชิญทุกท่านอย่างยาวนานนะก็บอกว่าเป็นแฟนคลับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อรุ่นคุณแม่วันนี้ค่ะ ก็เป็นรุ่นคุณลูกมาสนุกด้วย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะได้เชิญขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเราทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นแค่ช่วงแรกนะคะของงานนะคะ ต่อจากนี้ยังคงมีความพิเศษอีกมากมายสำหรับ Lego Star Wars Lover ค่ะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ยาวไปจนถึงวันที่ หก พฤษภาคมค่ะ เขาบอกว่าอัดแน่นไปด้วยฐานกิจกรรมที่จะเติมเต็มความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆค่ะ รวมถึง Exhibition นะได้เห็นไหมคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเวทีของเราค่ะ เราจะได้พบกับ Lego Star Wars ตั้งแต่ผลิตครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ยาวไปจนถึงปีนี้ค่ะ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี สักครั้งได้ไหมคะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ น้องๆมารอกันนานมาก มารอกันนานมากนะคะ ดีใจที่ได้เจอเจอทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงงานเลโก้ของเราก็ดีใจมากนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะอ่ะสัมภาษณ์เลยแล้วกันนะคะคำถามแรกนะคะหากว่าเราพูดถึง Star Wars แต่ละท่านเนี่ยจะนึกถึงอะไรเนาะเป็นพิเศษเลยเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากคุณกัฟก่อนก็ได้อ่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ พูดถึง Star Wars เหรอครับ เอาเป็นประโยคที่พวกเราเพิ่งรวมพลังกันไปตะกี้เลยแล้วกันครับผม May the Force be with you ครับผม
อ่า
อ่าเพราะผมรู้สึกว่าประโยคนี้มันเป็นประโยคที่สามารถใช้ในการเติมพลังให้คนอื่นได้ด้วย
จริงเนาะ
และรู้สึกว่าถ้าถ้าพูดถึง Star Wars เมื่อไหร่ประโยคนี้มันจะแล่นเข้ามาในหัวทันทีเลยครับผม
อืมเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะนะคะอ่ะคุณโอบล่ะคุณโอบพูดถึงอะไร
ถูกต้องครับ ครับผม สำหรับผมรู้สึกว่า
หน้าของเทคโนโลยีการทำการทำหนังดีกว่า คือต้องบอกว่า Star Wars เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดปฏิวัติวงการภาพยนตร์เลยนะ ไม่ว่าเป็นช่วง Visual Effect แบบหรือว่าแบบความเป็นเอกลักษณ์ของ Star Wars เนี่ยครับตั้งแต่ช่วงยุค เจ็ดสิบ ก็เลยก็รู้สึกว่าเออมันมันมีแบบมีมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยครับ
คุณเจมี่เจมส์พูดถูกคือตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่แบบมาแรงแบบโอ้โหมันมาก
ว้าวมาก
แล้วก็แถมแบบใหม่ เป็นมิติใหม่ของวงการภาพยนตร์และทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ด้วยนะคะอ่ะคำถามต่อไป
ใช่ครับ
ชื่นชอบ character ไหนของ Star Wars กันบ้างนะคะ กลับมาที่คุณกราฟเหมือนเดิมค่ะ
character ไหนล่ะครับ อืม งั้นผมขอเลือกเป็น Luke Skywalker แล้วกันครับผม เพราะผมรู้สึกว่า character เขาเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายๆตัวผม ก็คือเริ่มเริ่มจากคนที่ไม่เก่ง แล้วก็เหมือนกับพยายามฝึกฝนพัฒนาตัวเองจนสุดท้ายเขากลายมาเป็นเจไดจนได้ เราเลยรู้สึกว่า
อืม
เออเขาเหมือนเป็น inspiration อะไรหลายๆอย่างให้เราด้วยครับ
แหมพูดถึงเรื่องการฝึกฝน เดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรมที่เราจะได้ก้าวเข้าสู่การเป็นเจไดด้วยนะเดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะ
ครับผม
คุณโอบล่ะชอบ character ไหนคะ
แกหน่อยก็จะมีความขลังหน่อยไงคือเขาเป็น character ที่มีมีความสามารถเยอะมาก แล้วก็เก่งมาก แล้วก็เป็นคนที่ train ให้ลุคสกายวอล์กเกอร์เก่งขึ้นมาด้วย ผมก็รู้สึกว่าเป็นเป็นตัวละครที่เออ
อืม
legend ดีครับผม
อืมเนาะงั้นถามคุณเจมี่เจมส์ต่อเลยนะคะ ว่ารู้สึกยังไงที่ได้มีการผนึกกำลังระหว่างเลโก้กับ Star Wars ออกมา
คือสำหรับผมผมรู้สึกว่าทั้งเลโก้แล้วก็ Star Wars คือเป็นแบรนด์ที่มันมีความ legend กันอยู่แล้วทั้งคู่เลย การที่เขาได้มา collab กันแล้วแบบคือ ยี่สิบห้า ปีแล้วที่เขา collab กันอะซึ่งถ้าคนที่ตาม Star Wars มาก็จะรู้มาตลอดว่าถ้านึกถึง Star Wars มันก็ต้องนึกถึงเลโก้ก็รู้สึกว่าเป็นการ collab ที่เออ legend ดีครับผม
เห็นว่ามีโอกาสที่ไม่ได้